สวัสดีแฟนๆช่องเก่งก่อนเกมทุกท่านครับเจอกับผมจารย์แปงเช่นเคยวันนี้เราไปกันต่อเลยนะครับกับการวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลประจำวันจันทร์ที่2ธันวาคมครับคัดมาให้แล้ว7คู่เน้นๆเหมือนเดิมนะครับแต่ก่อนอื่นครับเรามีกิจกรรมพิเศษมาให้กับเพื่อนๆได้ร่วมสนุกกันเหมือนเดิมครับทายผล3คู่นะครับก็เป็นคู่ระหว่างโรม่าเจอกับอตาลันตาครับเซบีย่าเจอกับโอซาซูน่าและก็ปอร์โต้ที่จะพบกับอาราคาซาเปียว่าทั้ง3คู่นี้นะครับจะจบลงด้วยผลสกอร์เท่าไหร่นะครับทายถูก1คู่นะครับรับ100บาท2คู่200บาทและก็3คู่เต็มๆไปที่500บาทครับกติกานะครับมีว่าคอมเมนต์ทายผลมาได้เลยนะครับใต้โพสต์นี้นะครับพร้อมกับการกด Subscribe ช่องของเรานะครับแล้วก็กดไลค์โพสต์นี้ด้วยนะครับรวมถึงการติด Hashtag นะครับหลังผล3คู่นะครับว่าจารย์แปงวิเคราะห์บอลนะครับแล้วก็ประกาศผลนะครับผ่านทาง LINE @kkg888 ในทุกๆวันก็อย่าลืมมาร่วมสนุกกันด้วยนะครับเยอะๆเลยนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆครับ มาเริ่มกันที่คู่แรกวันนี้นะครับผมเราไปกันที่ศึกกันโชเซริอิตาลีนะครับก็จะเป็นคู่บิ๊กแมตช์นะครับระหว่างโรม่าครับเปิดรังสตาดิโอโอลิมเปียโกรับการมาของอตาลันตาโดยจะแข่งขันกันในเวลา 2:45 น.ครับ ผลงานนะครับผมในลีกนะครับ13 เกมนะครับทั้งคู่แข่งมาแล้ว13 เกมนะครับโรม่าอยู่อันดับที่13นะครับชนะ3เกมเสมอ4เกมแพ้ไป6นะครับเก็บได้13คะแนนส่วนทางฝั่งของอตาลันตานะครับรั้งอันดับที่2ของตารางนะครับแข่ง13นัดนะครับชนะ9เสมอ1แพ้3นะครับเก็บได้28แต้ม สถิติการเจอกันนะครับ10เกมหลังสุดโรม่าชนะได้เพียงแค่2นัดเท่านั้นนะครับเสมอไป2เกมและก็แพ้ไป7ครับส่วนราคา over under นะครับขอไปราคาสูง ราคาแฮนดิแคปนะครับชนะ3เกมนะครับแพ้ไป7เกมไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับส่วน over under นะครับ over ไป4นะครับ under ไป6แล้วก็สถิตินะครับล่าสุด5เกมหลังนะครับโรม่ายังสะกดคำว่าชัยชนะไม่ได้เลยนะครับแพ้ไป3แล้วก็เสมอไป2เกมครับโดยนัดล่าสุดนะครับก็บุกไปเจ้ากับท็อตแนมฮอตสเปอร์ไปที่2-2ขณะที่ในลีกนะครับเกมล่าสุดนะครับก็บุกไปพ่ายนาโปลีมาที่1-0คือต้องบอกว่า โรม่าเนี่ยเพิ่งเปลี่ยนโค้ชใหม่นะครับกลับมาใช้เป็นคลาดิโอรานิเอรีกลับมาคุมทีมนะครับแข่งมา2นัดนะครับคุมมา2นัดเนี่ยยังไม่ชนะใครนะครับโดยสถิติแฮนดิแคป นะครับ10เกมหลังสุดชนะ2แพ้ไป8ไม่น่าตามเลยนะโรม่าช่วงนี้นะครับ over under นะครับ over ไป4 under ไป6เกมครับ ขณะที่ทางฝั่งของอตาลันตานะครับโหผลงานนี่คนละขั้วกันเลยนะชนะมารัวๆเลยนะครับ9นัดนะครับแล้วก็เสมอหลุดเสมอไปเพียงเกมเดียวเท่านั้นในลีกนัดล่าสุดนะครับบุกไปเอาชนะปาม่ามาที่3-1ส่วนในแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับถล่มยังบอยไปถึง6-1ด้วยกัน สถิติแฮนดิแคปนะครับชนะเรทไป8เกมนะครับแพ้ไป2เกมส่วน over under นะครับ over ไป6เกมนะครับแล้วก็ under ไป4เกมก็น่าตามนะครับสำหรับทางฝั่งของอตาลันตา มาดูเรื่องของเรทราคากันตอนนี้ณเวลานี้นะครับเป็นทางฝั่ง ทีมเยือนนะครับอย่างอตาลันตาเนี่ยบุกมาต่ออยู่ที่ราคาปอปอนะครับแล้วก็ราคาค่อนข้างแข็งนะครับ แล้วก็แต่ว่าน้ำเนี่ยมันอัตราการจ่ายค่อนข้างเยอะนะแต่ว่าก็ไหลลงมาเรื่อยๆนะครับตอนแรกเนี่ยให้น้ำเต็มนะครับตอนนี้เนี่ยไหลลงมาเหลือแค่เพียง 0.5 แล้วท่าน 0. นะครับ96 แล้วเท่านั้นนะครับก็ถือว่าลงมาเรื่อยๆคู่นี้ผมมองว่ามีโอกาสนะครับที่ทางฝั่งของอตาลันตาเนี่ยจะบุกมาเฉือนได้นะครับคือบอลอิตาลีเนี่ยต้องทำความเข้าใจก่อนว่าราคามันจะเปิดมาแปลกๆแบบนี้แหละนะครับแต่ว่าทีมที่ฟอร์มเหนือกว่าเนี่ยมักจะกินตลอดนะครับวันนี้คู่นี้นะครับผมขอเชียร์ไปที่ทางฝั่งของอตาลันตาทีมเยือนที่ราคาปปนะครับส่วนราคาสูงต่ำคู่นี้จะอยู่ที่ 2.5 นะครับผมเชื่อว่าก็เชียร์ได้เช่นกันนะครับน้ำแห้งๆแบบนี้นะครับเชียร์ได้เลยนะครับที่สูง 2.5 ครับ คู่ต่อมานะครับเราไปกันที่คู่ระหว่างเซบีย่าจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของโอซาซูน่านะครับเป็นศึกลาลิก้าสเปนนะครับแข่งกันในเวลาตี 3ตรง ผลงานนะครับผม ในลีกนะครับแข่งมาแล้วทีมละ 14 นัดนะครับเซบีย่าชนะ 5 นะครับเสมอ 3 แพ้ 6 เก็บได้ 18 คะแนนอยู่อันดับที่ 12 ส่วนทางโอซาซูน่านะครับชนะ 6 เสมอ 4 แพ้ 4 นะครับเก็บได้ 22 คะแนนอยู่อันดับที่ 7 นะครับโอซาซูน่าปีนี้นี่ผลงานดีกว่านะครับโดย การเจอกัน 10 เกมหลังนะครับ เซบีย่าชนะโอซาซูน่าได้ 4 เกมนะครับเสมอไป 4 เกม แล้วก็แพ้โอซาซูน่าแค่เพียง 2 นัดเท่านั้นนะครับสถิติราคาแฮนดิแคปนะครับชนะได้ 4 นัดนะครับเสมอไป 2 แล้วก็แพ้ไป 4 นะครับก็ถือว่า ยังตามเชียร์ได้อยู่นะครับแล้วก็ over under เนี่ยหนักไปทาง under นะ under ไปถึง 7 นะครับแล้วก็ over ไปเพียงแค่ 3 นัดเท่านั้น มาดูเรื่องของฟอร์มการเล่นนะครับนับ 5 เกมหลังสุดนะครับเซบีย่าผลงานดีขึ้นมานะครับชนะได้ 3 เกมแพ้ไป 2 เกมหรือเกมล่าสุดในลีกนะครับก็เปิดบ้านเฉือนเอาชนะราโยบาเยกาโนไปที่ 1-0 ส่วนราคานะครับแฮนดิแคป นะครับสถิติ 10 เกมหลังสุด ชนะเรทได้ 4 เกมนะครับแพ้เรทไป 5 เกม แล้วก็เสมอไป 1 เกมนะครับ over under ครับหนักไปทาง under นะครับ under ไป 7 นะครับแล้วก็ over ไป 3 ส่วนทางฝั่งของโอซาซูน่านะครับผลงาน 10 เกมหลังสุดนะครับนับรวมโกปาเดเรไปด้วยนะครับก็โอ้โห5เกมอ่ะ5เกมแล้วกันนะครับ5เกมชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ก็ถือว่าอยู่ในช่วงฟอร์มที่ดีนะครับคือนัดที่แพ้เนี่ยไปแพ้เรอัลมาดริดมานะครับก็ตามสภาพนะครับส่วนเกมที่แล้วนะครับก็เปิดบ้านเจ้ากับทางบายาเรอัลไปที่ 2-2 ราคาแฮนดิแคปนะครับ10 เกมหลังสุดนะครับชนะได้โอ้โหชนะเยอะนะชนะได้ 6 เกมนะครับแพ้ไป 2 เสมอไป 1 ครับส่วน over under เนี่ย over ไปถึง6 เกมนะแล้วก็ under ไปอีก 3 นะครับถ้ารวมในนัดนี้ด้วยที่ชนะ 5-0 เนี่ยก็น่าจะ over ไป 7 เกมเลยทีเดียวนะครับก็ถือว่าเชียร์ได้อยู่นะครับโดยอัตราต่อรองในเกมนี้นะครับผมเป็นทางฝั่งของเซบีย่านะครับเจ้าถิ่นที่เป็นต่ออยู่ที่ราคา 0.25 นะครับแล้วก็ราคาสูงต่ำคู่นี้จะอยู่ที่ 2.25 เปิดราคาสูงต่ำมาไม่เยอะนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปนะครับเจอกันมา 10 นัดหลัง under ไปถึง 7 นะครับแล้วก็ over ไปเพียงแค่ 3 เท่านั้นผมเลยมองว่าคู่นี้เนี่ยอย่างหนึ่งที่ผมมองว่ามีโอกาสที่จะเป็นไปได้มากๆเลยก็คือต่ำนะครับที่ 2.25 เพราะว่าราคาจ่ายที่ 2.5 เนี่ยจ่ายให้ค่อนข้างแพงนะครับวันนี้อยู่ต่ำไว้ดีกว่านะครับที่ 2.25 อันเนี้ยมาพูดถึงเรื่องเนี้ยหนักใจนิดนึงนะครับราคาแฮนดิแคป <laughs> ว่าเปิดมาให้เป็นเซบีย่าต่อนะครับแต่อย่างที่บอกไปช่วงนี้เซบีย่าผลงานก็ดีขึ้นมาจริงๆนะครับชนะได้ 3 จาก 5 เกมนะครับส่วนทางฝั่งโอซาซูน่าเนี่ยก็ชนะ 3 เหมือนกันนะแล้วก็เสมอ 1 แพ้ 1 ซึ่งจากสถิติแล้วเนี่ยโอซาซูน่าไม่ค่อยเอาชนะเซบีย่าได้เท่าไหร่นะครับแล้วก็วันนี้เล่นในบ้านของเซบีย่าด้วยผมว่าวัดใจไว้ข้างเจ้าถิ่นดีกว่านะครับเต็มที่ก็แค่หูแหว่งนะครับผมว่าเชียร์ไว้ได้นะครับวันนี้คู่นี้ผมขอไปที่เซบีย่านะครับราคา 0.25 เพราะกลัวถ้าเกิดไปโอซาซูน่าเนี่ยมันจะแพ้สิ <laughs> นะครับคู่นี้สรุปนะครับเชียร์ที่เซบีย่าแล้วก็วางต่ำไว้ที่ 2.25 ครับคู่ที่3นะครับเราไปกันที่ศึกฟุตบอลนะครับลีกาโปรตุเกสนะครับก็จะเป็นนัดที่ 12 กันแล้วนะครับก็เป็นวิกตอเรียนะครับกิมาไรส์เปิดบ้านรับการมาเยือนของกิลวิเซนเต้ผลงานนะครับในลีกนะครับแข่งมาแล้วทีมละ 11 นัดนะครับเอ๊ะทำไมบอกเป็นสัปดาห์ที่14 12 ก็งงเหมือนกันนะครับก็อ๋อสัปดาห์ถูกแล้วมึนนิดหน่อยมึนนิดหน่อยนะครับแข่งมาแล้วทีมละ 11 เกมนะเพราะว่าเกมนี้เป็นเกมที่ 12 เนาะชนะทางกิมาไรเจ้าถิ่นนะครับชนะได้ 5 เสมอไป 3 แล้วก็แพ้ไป 3 ครับเก็บได้ 18 คะแนนรั้งอยู่อันดับที่ 6 ส่วนทางกิลวิเซนเต้นะครับแข่งมา 11 นัดชนะ 2 เสมอ 4 แพ้ 5 นะครับเก็บได้ 10 แต้มรั้งอยู่อันดับที่ 11 ของตารางครับโดยสถิติการเจอกันนะครับ 10 เกมหลังสุดกิมาไรเนี่ยชนะ 5 เกมแล้วก็แพ้ไป 5 เกมนะครับก็ถือว่าคู่นี้สูสีนะครับส่วนราคาแฮนดิแคปนะครับในการพบกัน 10 นัดหลังสุดเนี่ยทางฝั่งกิมาไรเนี่ยชนะเรทไปก็โอ้6 เกมเหรอโอ้5 เกมนะครับขอไป 5 เกมนับผิดนะครับแล้วก็แพ้เรทไป 5 เกมก็ถือว่าสูสีนะแล้วก็สถิติโอเวอร์เนี่ยคู่นี้โอเวอร์บ่อยนะครับโอเวอร์ไป 8 เกมจาก 10 นัดหลังสุดนะครับส่วนสถิติ 5 เกมหลังนะครับของทางกิมาไรเนี่ยชนะ 3 นะครับเสมอ 1 แพ้ 1 นะครับโดยเกมที่แล้วนะครับเล่นในศึกยูโรปาลีกนะครับก็บุกไปเสมอกับอัสตาน่ามาที่1-1 ขณะที่ในลีกนะครับเกมล่าสุดเนี่ยต้องนับย้อนกลับไปถึง 2 สัปดาห์นะครับเพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยไปเตะเป็นบอลถ้วยแทนนะครับก็ไปแพ้นะครับบุกไปพ่ายซานตาคาร่ามาที่0-1 สถิติแฮนดิแคปนะครับ10 เกมหลังสุดไม่ดีนะกิมาไรชนะ 4 ชนะ 4 นะครับแพ้ไป 6 ส่วน over under นะครับ over ไปถึง 6 นะครับ under ไป 4 นะครับแล้วก็ส่วนทางฝั่งของกิลวิเซนเต้นะครับ5 นัดหลังสุดชนะ 2 แพ้ไป 3 นะครับโดยเกมที่แล้วในลีกนะครับก็เป็นทางบุกไปแพ้นะครับโมราไรเซ่มาที่ 2-3 แฮนดิแคปนะครับ10 เกมหลังสุดนะครับชนะไป 5 แล้วก็แพ้ไป 5 ครับส่วน over under นะครับ over ไป 5 นะครับเสมอไป 1 under ไป 4 เกม อย่างหนึ่งที่ผมชอบคู่นี้เนี่ยคือราคา over นะครับเชื่อว่ามีโอกาสที่จะยิงกันเยอะได้แต่ว่าราคาเปิดมาเนี่ยแปลกนะเปิดมาที่ราคา 2.25 นะครับก็เหมือนว่าจะไม่ให้สูงนะส่วนราคาสูงต่ำนะครับจะอยู่ขออภัยส่วนราคาต่อรองคู่นี้จะอยู่ที่ทางฝั่งเจ้าถิ่นนะครับกิมาไรนะครับเป็นต่ออยู่ที่ราคา 0.75 ผมมองว่าคู่นี้เนี่ย เจ้าถิ่นนะครับด้วยฟอร์มการเล่นแบบนี้ผมเชื่อว่าดูดีกว่านะครับเห็นไหมแต่ว่าราคาแฮนดิแคปเนี่ยพวกเขาไม่ค่อยกินนะครับคู่นี้แต่ว่าถ้าเกิดชนะเนี่ยยังไงมันก็กินนะครับที่ราคา 0.5 ผมเชื่อว่าคู่นี้วัดใจไว้ดีกว่านะครับเชื่อว่าทางเจ้าถิ่นอย่างกิมาไรเนี่ยน่าจะเบียดชนะได้นะครับอย่างน้อยมีแน่1ลูกนะครับส่วนราคาสูงต่ำนะครับคู่นี้ผมขอไม่เชื่อตามกระแสนะกระแสคือมันเปิดมาให้แบบไปต่ำมากๆเลยคู่นี้ผมขอไปที่สูงดีกว่าเพราะว่าจากสถิติการเจอกันเห็นไหมอย่างที่บอก8จาก9 8จาก10นัดนะครับสูงหมดเลยนะครับคู่นี้เชียร์ได้นะครับที่สรุปนะครับเชียร์ไปที่ทางฝั่งของกิมาไรเจ้าถิ่นนะครับที่ราคา 0.75 แล้วก็วางสูงไว้ได้นะครับที่ 2.25 ครับ คู่ต่อมานะครับเราไปกันที่คู่ปอโต้นะครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของคาซาเปียนะครับแข่งในเวลา 3:45 นาที โดยผลงานนะครับผมในลีกตอนนี้นะครับปอโต้อยู่อันดับที่2นะครับแข่ง 11 นัดชนะ 9 แพ้2นะครับเก็บได้ 27 แต้มส่วนทางฝั่งของ กาซาเปียนะครับผมแข่ง 11 นัดชนะ 3 เสมอ 4 แพ้ 4 นะครับเก็บได้ 13 คะแนนรั้งอยู่อันดับที่ 9 นะครับ ฟอร์มการเจอกันคู่นี้เคยพบกันมาแค่เพียง 5 เกมเท่านั้นนะครับปอโต้ชนะได้ 4 เกมแล้วก็เสมอไป 1 เกมโดยเกมล่าสุดนะครับเป็นทางปอโต้นะที่บุกไปเอาชนะคาซาเปียมาที่2-1นะครับแล้วก็ในบ้านนัดล่าสุดนะครับก็ชนะได้ที่3-1แต่ว่าราคาแฮนดิแคปนะครับต่อค่อนข้างเยอะนะครับผมชนะ 2 เกมนะครับแล้วก็แพ้เรทไป 3 เกม over 2ครับ under 2แล้วก็เสมอ 1 เกมครับ สถิติการเจอกันนะครับฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของทางปอโต้เนี่ยไม่ค่อยดีนะครับชนะนัดเดียวนะครับแพ้ไป 3 แล้วก็เสมอไป 1 โดยเกมล่าสุดนะครับก็บุกไปเจ้ากับอันเดเรตมาในศึกยูโรปาลีกนะครับที่2-2 ส่วนในลีกเกมล่าสุดนะครับก็ไปแพ้เบนฟิก้านะครับมาถึง4-1นะครับเมื่อ 2 สัปดาห์ที่ผ่านมา โดยแฮนดิแคปนะครับโอ้โหเนี่ยแพ้มา 4 นัดติดกันแล้วนะครับแต่ที่อย่างหนึ่งเนี่ยที่น่าตามก็คือโอเวอร์นะครับโอเวอร์มา 5 นัดรวดแล้วด้วยนะครับแล้วก็ 10 เกมหลังนะครับชนะแฮนดิแคปไปเพียงแค่ 4 นัดนะครับเสมอ 1 เกมแล้วก็แพ้ไป 5 ส่วนโอเวอร์อันเดอร์นะครับโอเวอร์ไป 6 นะครับแล้วก็อันเดอร์ไป 4 ขณะที่ทางคาซาเปียนะครับ 5 นัดหลังสุดไม่แพ้ใครแหมดีมากๆเลยนะครับชนะ 3 เกมนะครับแล้วก็เสมอไป 2 เกมโดยเกมล่าสุดในลีกนะครับก็เปิดบ้านเจ้ากับทางไฟเรนเซ่ไปที่1-1 ราคาแฮนดิแคป เราบอกเลยว่ายอดเยี่ยมนะครับ 9 นัดนะครับที่มีเปิดราคามาเนี่ยชนะได้ถึง 8 นะครับแล้วก็แพ้ไป 1 เกมเท่านั้นนะครับ แล้วก็ส่วนราคา over under นะ over ไปเพียงแค่ 3 นะอันนี้ไม่ค่อยน่าตามราคาสูงสักเท่าไหร่ซึ่งเรทคู่นี้ เดี๋ยวผมไม่ขึ้นไปนะ เพราะว่ามันมีแบนเนอร์เดี๋ยวจะโดนแบนนะครับ ก็ฟังกันไปแล้วกันนะครับโดยเรทคู่นี้นะครับเป็นทางปอร์โต้นะที่เป็นต่ออยู่ถึง 2 ลูกเนี่ยปอร์โต้ในครั้งล่าสุดที่ต่อ 2 ลูกนี่แพ้เรทนะครับแต่ว่าวันนั้นเนี่ยชนะนะครับแล้วก็ทางราคาสูงต่ำคู่นี้จะอยู่ที่ 3 เม็ดครับคือฟอร์มปอร์โต้เนี่ยกับการที่ไม่ชนะมาแล้ว 4 นัดติดๆกันเนี่ยมันค่อนข้างจะกดดันนะครับให้มองภาพของแมนซิตี้อ่ะที่ตอนนี้โอ้โหผลงานย่ำแย่มากๆนะครับผมวันนี้ปอร์โต้คล้ายๆกันในเคสแบบนี้นะครับผมเชื่อว่าวันนี้ถึงปอร์โต้จะชนะเนี่ยยังไงก็ไม่น่าขาดนะครับผมไม่เชื่อว่าคาซาเปียจะมาเป็นที่ระบายให้ได้แล้วก็อย่างที่บอกไปครับคาซาเปียไม่แพ้ใครมาแล้วนะครับ5เกมติดต่อกันด้วยอยู่ในช่วงที่กำลังมั่นใจนะครับวันนี้ผมแนะนำนะ อยู่รองคาซาเปียไว้ดีกว่านะครับ เต็มที่เนี่ยก็แพ้เนี่ยแพ้แค่ลูก2ลูกเท่านั้นแหละนะครับไม่น่าจะเกินนี้ส่วนราคาสูงต่ำที่3เม็ดนะครับจากกระแสเนี่ยตอนนี้น้ำยิง3ลูกเนี่ยจะอยู่ที่ 1.87 นะครับผมก็เชื่อว่าคู่นี้มีโอกาสที่จะยิงกันเยอะได้เช่นกันนะครับอาจจะเป็นปอร์โต้ชนะ 3-1 หรือว่าคาซาเปียเสมอ 2-2 อะไรแบบนี้ก็ได้นะครับคู่นี้ผมขอวางไว้ที่สูงนะครับสรุปนะครับคู่นี้ผมเชียร์ที่ปอร์โต้ขอไปเชียร์ที่คาซาเปียนะครับราคารอง2ลูกแล้วก็วางสูงไว้ที่3เม็ดครับ คู่ต่อมานะครับคู่ที่5เราไปกันที่ศึกซุปเปอร์ลีกาเดนมาร์กครับจะเป็นการพบกันระหว่างรองแชมป์เก่านะครับโคเปนเฮเกนเปิดบ้านรับการมาเยือนของนอร์ทเยแลนด์ครับ ผลงานนะครับ ในลีก16นัดนะครับแข่งกันแล้วทีมละ16นัดโคเปนเฮเกนเนี่ยตอนนี้รั้งอยู่จ่าฝูงนะครับชนะ8เกมนะครับเสมอ6แพ้2เก็บได้30แต้มนะครับส่วนทางฝั่งของนอร์ทเจแลนด์นะครับชนะ7เสมอ5แพ้4เก็บได้26แต้มอยู่อันดับที่6นะครับก็มีแต้มห่างกันเพียงแค่4คะแนนเท่านั้นนะครับแต่อันดับมันดูห่างกันจังนะฮะ ผลงาน10เกมหลังสุดที่เจอกันมานะครับโคเปนเฮเกนเจอกับนอร์ทเจแลนด์เนี่ยไม่ค่อยดีนะครับชนะได้เพียงแค่3เกมเสมอไป3เกมและก็แพ้ไป4เกมครับสถิตินะครับราคาแฮนดิแคป10เกมหลังสุดโคเปนเฮเกนชนะเรทได้เพียงแค่3นัดเท่านั้นนะครับเสมอไป1แล้วก็แพ้ไป6ครับส่วน over under นะครับ over ไปถึง7นะครับแล้วก็ under ไป3มาดูกันในถึงเรื่องของฟอร์มการเล่นหน่อยนะครับ5เกมหลังสุดโคเปนเฮเกนไม่แพ้ใครนะครับชนะ2เกมเสมอไป3เกมนะครับโอ้โหแต่ว่า10นัดเนี่ยไม่แพ้ใครเลยนะครับแต่ว่าหนักไปทางเสมอซะเป็นส่วนใหญ่นะครับโดยเกมที่แล้วนะครับในศึกคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับก็บุกไปชนะไดนาโมมินส์มาที่2-1ส่วนในลีกเกมล่าสุดนะครับก็เปิดบ้านเจ้ากับโคเปนเฮเกนไปขอไปเปิดบ้านเฉือนเอาชนะลิงบี้นะครับไปที่2-1ราคาแฮนดิแคปนะครับ10นัดหลังสุดขอไปกดผิดนะฮะ10นัดหลังสุดชนะเรทได้เพียงแค่2เกมนะครับเสมอไป2เกมแล้วก็แพ้เรทไปถึง6เกมครับ over under นะครับ over ไป6เกมนะครับ under ไป4แล้วก็เสมอไป1ขณะที่ทางนอร์ทเชลแลนด์นะครับผลงานนะครับ5เกมหลังสุดนะครับชนะ2เกมนะครับเสมอ2เกมแล้วก็แพ้ไป1เกมโดยเกมที่แล้วนะครับในลีกก็เปิดบ้านเฉือนเอาชนะอาอุสน้องใหม่ไปที่1-0ราคานะครับแฮนดิแคปนะครับชนะ10เกมหลังสุดชนะ5แล้วก็แพ้5ส่วน over under นะครับ over ไป5นะครับแล้วก็ under ไป5ก็ถือว่าทีมนี้เป็นทีมที่ เรียกว่ายังไงอะบ้าๆบอๆแล้วกันผีเข้าผีออกนะครับไม่ค่อยน่าตามเท่าไหร่นะครับส่วนทางฝั่งของโคเปนเฮเกนเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าน่าสวนทุกนัดนะครับผลงาน เล่นไป10เกมหลังอะใครที่ตามเนี่ยกินไปแค่2นัดเท่านั้นแต่ว่า over กินเยอะนะครับแต่ทีมนี้ over ก็กินครึ่งๆกลางๆนะครับโดย rate คู่นี้นะครับเหมือนเดิมนะคู่นี้จะไม่ให้ดูนะครับให้ดูแค่สถิติการเจอกันนะครับก็เป็นทางฝั่งโคเปนเฮเกนนะครับชนะได้ที่ 0.5 ขออภัยต่ออยู่ที่ 0.5 แล้วก็ราคาสูงต่ำคู่นี้จะอยู่ที่ 2.75 ครับคือจากกระแสราคาจ่ายณตอนนี้ ผมมองว่าถ้าโคเปนเฮเกนจะชนะแค่ลูกเดียวคงไม่ยิงขาดแน่ๆนะครับแต่ว่าตอนนี้จากกระแสและทิศทางเนี่ยมันเอียงไปทางฝั่งของนอร์ทเชลแลนด์ค่อนข้างเยอะและอัตราการจ่ายเนี่ยไม่ได้เยอะนะครับเชียร์นอร์ทเชลแลนด์เนี่ยถ้าเสมอเนี่ยได้8นะครับแทงร้อยได้8ผมก็เลยเชื่อว่าวันนี้มีโอกาสมากกว่านะครับและบวกกับฟอร์มการเล่นที่วิเคราะห์มาเมื่อกี้สถิติการเจอกันนะครับที่พูดอยู่ณตอนนี้นะครับผมเชื่อว่าวันนี้นอร์ทเชลแลนด์จะมีแต้มกลับออกไปอย่างน้อย1คะแนนวันนี้เชียร์ได้เลยนะครับที่ทางฝั่งทีมเยือนนอร์ทเชลแลนด์ส่วนราคาสูงต่ำนะครับคู่นี้กลัวมันจะเป็นบอลต้มนะครับ เพราะว่าเดนมาร์กเนี่ยมันทำแสบกับผมมาค่อนข้างหลายครั้งแล้วนะครับแต่ว่าจากด้วยเนื่องจากสถิติเนี่ยการเจอกันเนี่ย ในช่วงหลังมานะครับ7นะครับจาก10เกมเนี่ยสูงทั้งหมดนะครับผมก็เลยเชื่อว่าวันนี้น่าจะมีอย่างน้อย2เม็ดขึ้นไปนะครับวันนี้วัดใจดูได้นะวัดใจเม็ดที่3ดูได้ว่าจะน่าผมว่าน่าจะมานะครับคู่นี้วางที่สูงไว้ที่ 2.75 ครับ คู่ต่อมานะครับเราไปกันที่ศึกนะครับซุปเปอร์ลีกา ตุรกีนะครับซุปเปอร์ลีกตุรกีนะครับมีลงสนาม2คู่ครับไปกันที่คู่แรกนะครับฮาตายสปอร์นะครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเบซิกตัส โดยผลงานนะครับตารางคะแนนตอนนี้นะครับฮาเตสปอร์นะครับอยู่อันดับที่18ของตารางนะครับแข่ง12นัดชนะนัดเดียวนะครับเสมอไป4แพ้ไป7เก็บได้7คะแนนครับส่วนทางวางของเบซิกตัสนะครับแข่ง12นัดชนะ6เสมอ3แพ้3นะครับเก็บได้21คะแนน โดยสถิติการเจอกันของคู่นี้นะครับเคยพบกันมานะครับ8นัดนะครับก็เบซิกตัสออกไปทางฝั่งของฮาเตสปอร์นะครับชนะ2เกมนะครับแพ้ไป3นะครับแล้วก็เสมอไป2นัดโดยนัดล่าสุดที่เจอกันนะครับก็ปีเมื่อซีซั่นที่ผ่านมาก็ฮาเตสปอร์นะครับแพ้คาบ้านนะครับไปที่2-1นะครับแล้วก็เสมอกับบุกมาเสมอกับเบซิกตัสไปที่2-2นะครับโดยอัตราต่อรองนะครับฮาเตสปอร์เนี่ยค่อนข้างจะชนะบ่อยนะครับชนะไปได้นะครับ5นะครับแล้วก็แพ้ไป2นะครับแล้วก็ส่วน over under นะครับ over ไปเยอะเหมือนกันนะครับ over ไป5แล้วก็ under ไป2ครับ ฟอร์ม5เกมหลังสุดนะครับของฮาเตสปอร์ชนะ2เกมแพ้2เกมแล้วก็เสมอไป1เกมครับโดยเกมล่าสุดนะครับก็บุกไปเจ้ากับคอนยาสปอร์มาที่1-1ส่วน ราคานะครับแฮนดิแคปนะครับชนะได้5นะครับแพ้ไป5 over under ครับ over ไป4ครับแล้วก็ under ไป6ครับ ส่วนทางฝั่งของเบซิกตัสนะครับเพิ่งไปเล่นมาในฟุตบอลยูโรปาลีกนะครับก็เปิดบ้านพ่ายต่อมัคคาบีเทลอาวีฟนะครับจากอิสราเอลไปถึง1-3ด้วยกัน ส่วนในลีกเกมล่าสุดนะครับก็พ่ายคาบ้านอีกนะครับต่อกัสเต็ปนะครับไปที่4-2ผลงานไม่ดีช่วงหลัง5เกมหลังสุดชนะนัดเดียวนะครับแพ้ไป3เสมอไป1โดย ราคาแฮนดิแคปนะครับ10เกมหลังเนี่ยก็ชนะได้แค่2นะครับแพ้ไปถึง7แล้วก็เสมอไป1ครับส่วน over under นะครับ over ไป5แล้วก็ under ไป5ครับ ขนาดขอไปโดยเรทคู่นี้นะครับกลับมานะครับดูมีได้ไหมมีไหมเอ่ย มีโฆษณานะครับครับขึ้นไปไม่ได้นะครับผมเพิ่งเห็นขออภัยนะครับมันเพิ่งมาวันนี้นะครับผมก็เมื่อกี้ก็ช็อกไปแป๊บหนึ่งนะครับตอนที่ดูคู่ของโรม่ากับอตาลันตามาว่ากันนะครับเรทคู่นี้เนี่ยเป็นทางฝั่งของเบซิกตัสนะครับที่บุกมาต่อกล้ามากนะครับที่ราคา 0.75 นะครับแล้วก็แบบน้ำล้นๆเลยผมเชื่อว่าเนี่ยถ้าตอนนี้เพื่อนๆฟังอยู่เนี่ยมันอาจจะราคาลงไปแล้วเหลือแค่ 0.5 เท่านั้นนะครับส่วนราคาสูงต่ำคู่นี้จะอยู่ที่ 2.75 ครับคู่นี้ถ้าเกิดวัดตามฟอร์มแล้วจริงๆเนี่ยเห็นไหม ฮาเตสปอร์นะครับเจอกับ เบซิกตัสเนี่ยไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับแล้วก็แพ้เรทอยู่เป็นประจำด้วยนะครับแล้วก็ ทางฝั่งของเบซิกตัสเองเนี่ยผลงานก็ไม่ดีช่วงนี้นะครับถ้าดูนับ10นัดเนี่ยชนะได้แค่3เกมเท่านั้นส่วนทางฮาเตสปอร์นะครับผลงาน10นัดหลังก็ชนะได้2เกมนะครับแต่ว่าช่วงหลังๆมาดูดีขึ้นนะ4เกมหลังสุดพ่ายไปเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นแล้วก็ฟอร์มในบ้านนะครับเดี๋ยวดูฟอร์มในบ้านก่อนนะครับ5นัดหลังสุดโอ้ชนะ1นะครับเสมอ1แล้วก็แพ้ไป3เกมคู่นี้เนี่ย ถ้าเกิดวัดตามชื่อชั้นยังไงมันต้องเบสิกตัสแต่ตอนนี้คู่นี้มันค่อนข้างที่จะกำกวมไปหน่อยทั้งเรื่องของฟอร์มการเล่นนะครับเรื่องของสถิตินะครับคู่นี้ผมก็เลยไปมองที่กระแสมากกว่านะครับซึ่งตอนนี้ มันเอ็นเอียงไปทางฝั่งของเบสิกตัสมากกว่านะครับผมเลยเชื่อว่าวันนี้มีโอกาสนะที่ทางเบสิกตัสเนี่ยจะไม่แพ้นะครับน่าจะบุกมาชนะได้นะครับวันนี้เชียร์ไปที่เบสิกตัสดีกว่าที่ราคา 0.5 ส่วนราคาสูงต่ำที่ 2.75 คู่นี้ผมว่า ดูจากการเจอกันมาช่วงหลังๆก็ถือว่ามีสกอร์กันตลอดนะครับแล้วก็ยิงเยอะด้วยนะครับจะมีแค่เกมนี้เกมเดียวนะครับที่จบไป1-0นอกนั้นเนี่ยยิงเฉลี่ย 2-3 ประตูขึ้นหมดเลยคู่นี้ผมว่าวางสูงไว้ได้นะครับที่ 2.75 นะครับแล้วก็อยู่ต่อที่เบสิกตัสที่ราคา 0.75 ครับ คู่สุดท้ายนะครับเราไปกันที่คู่ระหว่างเฟเนบาเช่ครับทีมของโคเซ่มูรินโญ่จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของทางกาเซียนเต็ป โดยอันดับในลีกล่าสุดของทั้ง2ทีมนะครับเฟเนบาเช่อยู่อันดับที่2นะครับแข่ง12นัดชนะ9เสมอ2แพ้1นะครับมี29คะแนนส่วนทางฝั่งของกาเซียสเต็ปนะครับแข่ง12นัดชนะ4เสมอ3แพ้5เก็บได้15คะแนนครับอยู่อันดับที่12โดยนะครับฟอร์ม10เกมหลังสุดที่เจอกันมานะครับเป็นเฟเนบาเช่ที่ทำได้ดีกว่านะครับชนะได้8เกมนะครับแล้วก็แพ้ไป2เกมส่วนราคาแฮนดิแคปนะครับแต่ว่าชนะเนี่ยชนะไม่ขาดนะชนะเรทไปแค่4นัดนะครับแล้วก็ แพ้เรทไป 5 เกมนะครับ over under over ไป 5 นะครับ under ไป 4 ก็ถือว่าค่อนข้างสูสีนะครับฟอร์มการเล่นนะครับเฟเนบาเช่นะครับเพิ่งไปบุกเอาชนะซาลาเวปาร์คมาได้2-1ในศึกยูโรปาลีกส่วนในลีกนัดล่าสุดนะครับก็ถล่มเคเซริสปอร์นะครับไปที่6-2นะครับแล้วก็ฟอร์มละ5นัดหลังสุดเนี่ยชนะได้ถึง4 เกมนะแล้วก็หลุดแพ้ไปแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับส่วนราคาแฮนดิแคปนะครับชนะเรทมาเยอะมากๆนะครับ6 เกมแพ้ไป 3 เสมอไป 1 ครับแล้วก็ over under นะครับ over ไป 6 นะครับ under ไป 3 แล้วก็เสมอตัวไป 1 เกมครับ ส่วนทางฝั่งของกาเซียเต็ปนะครับผม 5 นัดหลังสุดชนะ 3 นะครับเสมอ 1 แพ้ 1 นะครับก็ถือว่าโอเคนะ 5 นัดนะครับแล้วก็นัดล่าสุดนะครับก็บุกเปิดบ้านนะครับเอาชนะทางอิสตันบูลนะครับบูยูเช็คไปที่3-0 แล้วก็ราคาแฮนดิแคปนะครับ10 เกมหลังสุดนะครับเก็บไปได้6ชนะไปได้ 6 นะครับแล้วก็แพ้ไป 4 ส่วน over under นะครับ over ไป 8 นะครับแล้วก็ under ไป 2 เกมครับ โดยเรทคู่นี้นะครับมาว่ากันถึงเรทนะครับราคาต่อรองเป็นทางฝั่งเฟเนบาเช่เจ้าถิ่นที่เป็นต่ออยู่ที่ราคา 1.75 แล้วก็ราคาสูงต่ำคู่นี้จะอยู่ที่ 3.25 ครับอย่างหนึ่งที่ผมเชื่อว่ามีแน่ๆคือน่าจะยิงกันเยอะเพราะว่าเนี่ยดูไหม การเจอกัน2นัดล่าสุดนะครับยิงกันน้อยมากๆนะครับแล้วโดยธรรมชาติดูนะคู่นี้ยิงกันเยอะตลอดเห็นไหม ผมก็เลยเชื่อว่าคู่นี้ต่ำมา3เกมติดๆกันแล้วอะวันนี้มันถึงเวลาแล้วแหละที่น่าจะสูงได้นะครับคู่นี้เน้นสูงไม่ได้เลยนะครับที่ 3.25 ส่วนราคาสูงต่ำที่ 1.75 คือเฟเนบาเช่ปีนี้มันมีการเปลี่ยนแปลงเยอะนะครับแล้วก็นักเตะดังๆเนี่ยเข้ามากันเยอะหลายคนเลยนะครับรวมไปถึงโค้ชอย่างโคเซ่มูรินโญ่ด้วยนะครับแล้วก็ผลงานช่วงหลังๆมาเนี่ยเห็นไหมดีมากๆนะครับ10 เกมหลังสุดแพ้ไปเพียงนัดเดียวนะครับผมก็เลยเชื่อว่าวันนี้น่าจะชนะแน่ๆแหละแต่ว่าจะชนะขาดไหมผมเชื่อว่าจากราคาต่อรองเนี่ยที่เปิดมาผมว่าขาดแน่นอนนะครับคู่นี้เน้นได้นะครับที่เฟเนบาเช่ราคา 1.75 แล้วก็วางสูงไว้ที่ 3.25 ครับ และนี่ครับก็คือบทสรุปทั้งหมดนะครับของทั้ง 7 คู่ทีเด็ดของจารย์แปงวันนี้ครับเดี๋ยวผมจะมาไล่เรียงกันให้ทีหนึ่งนะครับโดยคู่แรกนะครับโรม่ากับอตาลันตานะครับคู่นี้ผมขอเชียร์ไปที่อตาลันตานะครับเชื่อว่าน่าจะบุกมาเอาชนะได้เซบีย่ากับโอซาซูน่านะครับคู่นี้ผมขอไปที่เจ้าถิ่นเซบีย่านะครับแล้วก็คู่ต่อมานะครับกิมาไรกับกิลวิเซนเต้คู่นี้ผมก็ขออิงที่เจ้าถิ่นเหมือนกันนะครับที่วิกตอเรียกิมาไรปอโต้กับคาซาเปียนะครับหรืออาราคาซาเปียเนี่ยคู่นี้ผมขอเชียร์ไปที่ทางทีมเยือนนะครับอาราคาซาเปียเชื่อว่าถึงแพ้เนี่ยยังไงก็ไม่ขาดเกิน2ประตูรองไว้ได้นะครับโคเปนเฮเกนกับนอร์เชแลนด์นะครับคู่นี้สถิติของนอร์เชแลนด์เนี่ยค่อนข้างดีกว่านะครับและผลงานช่วงนี้ก็ถือว่าโอเคนะไม่ได้แย่อะไรนะครับวันนี้ผมขอวางทีมเยือนไว้นะครับนอร์เชแลนด์แล้วก็บอลตุรกี2คู่นะครับฮาตายสปอร์นะครับกับเบซิกตัสคู่นี้ผมขอไปที่เบซิกตัสอย่างที่บอกครับคู่นี้ถ้าข้ามได้ข้ามดีกว่านะครับฮาเตสปอร์กับเบซิกตัสเนี่ยมันค่อนข้างดูยากนะวันนี้ผมแค่กัดฟันนะผมเชื่อว่าเบซิกตัสน่าจะเก็บ3แต้มกลับออกไปได้นะครับแล้วก็คู่สุดท้ายคู่นี้เน้นได้นะครับเฟเนบาเช่ครับจะเอาชนะทางกาเซียนเต็ปได้ไม่ยากต่อไปได้เลยครับก็หวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆทุกท่านนะครับไม่มากก็น้อยส่วนใครอยากได้ตัวทีเด็ดเพิ่มเติมตัวเน้นเพิ่มเติมก็สามารถที่จะแอดไลน์เข้ามาขอกันได้เลยนะครับที่ @kkg888 วันนี้ขอบคุณทุกเพื่อนทุกท่านด้วยนะครับสำหรับการติดตามรับชมและรับฟังพรุ่งนี้เรากลับมาพบกันใหม่ครับวันนี้ขอตัวลาไปแล้วครับสวัสดีครับ